ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วิดีโอแรกที่ผมอัดไปแล้วก็ลงไปรู้สึกว่าจะมันจะฟังไม่ได้ ก็คงต้องอัดใหม่นะครับ นะฮะมันมีฎีกาที่น่าสนใจอยู่ฎีกาหนึ่งนะครับเป็นฎีกาใหม่ก็คือฎีกาที่ ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก นะครับ จำเลยที่หนึ่งพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้ตาย โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายจนหมดสติ แล้วนำไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำ โดยเข้าใจว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว จึงถือว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าผู้ตายหาได้ไม่ เพราะจำเลยที่หนึ่งมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดอันจะถือว่าจำเลยที่หนึ่งประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสาม การกระทำของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่เป็นความผิดฐานเจตนาฆ่าผู้ตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด แต่เป็นการกระทำผิดโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับคำพิพากษาของศาลฎีกานี้นะครับ มันไม่ ใช่แต่เป็น ศาล ร้อย นะครับสลบ แต่นายกอไก่เข้าใจผิดคิดว่านายถอถุงถึงแก่ความตายจึงเอาผ้าขาวม้าไปผูกคอนายถอถุงและเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้นะครับเป็นเหตุให้นายถอถุงเนี่ยถึงแก่ความตายจริง นะครับคำพิพากษา ดังกล่าวกับฎีกาที่ ห้าเจ็ดสองเก้าทับห้าหก ถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับ หากเพื่อนๆนะครับเคยอ่านคำบรรยายของอาจารย์เกียรติกจรหรืออาจารย์ทางด้านกฎหมายที่เขียนไว้ต่างๆก็จะทราบนะครับว่าความรับผิดของบุคคลในทางกฎหมายอาญานั้นนะต้องประกอบด้วย หนึ่ง การกระทำของจำเลยหรือผู้กระทำความผิดนั้นต้องครบองค์ประกอบภายนอกของความผิด ในความผิดแต่ละฐาน นะครับ ต่อมา สอง ผู้กระทำความผิดหรือจำเลยนั้นต้องมีเจตนากระทำความผิด นะครับเมื่อครบทั้งองค์ประกอบข้อหนึ่งและข้อสองเราจึงค่อยมาวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของ จำเลยหรือผู้กระทำนั้นนะมีกฎหมายยกเว้นความผิดหรือมีกฎหมายยกเว้นโทษเอาไว้ให้หรือไม่หากไม่มีผู้นั้นก็ต้องรับผิดทางอาญานะครับ ถามว่าฎีกาที่ ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก กับฎีกาปี หนึ่งศูนย์ ที่ผมยกตัวอย่างมานั้น องค์ประกอบด่านแรกของจำเลยในคดีทั้งสองคดีเนี่ยผ่านไหม มีการกระทำครบองค์ประกอบภายนอกในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นไหม คำตอบคือครบ นะครับเพราะ การที่จำเลยที่หนึ่งนำผู้ตายไปทิ้งในอ่างเก็บน้ำนะฮะโดยเข้าใจว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้วต้องถือเป็นการฆ่า นะครับด่านแรกข้อนี้ถือว่าครบ และมีคำว่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดไหมต้องถือว่ามี นะครับ เพราะขณะที่ผู้ตายถูกจำเลยที่หนึ่งนำไปทิ้งในอ่างน้ำ นะฮะต้องถือว่าสภาพบุคคลเขายังมีอยู่เพราะเขายังไม่ถึงแก่ความตายจริง นะครับเพียงแต่จำเลยที่หนึ่งนั้นนะเข้าใจว่าเขาตายแล้ว นะครับแค่นั้นเอง องค์ประกอบต่อมาคือถามว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าผู้ตายในคดีนี้หรือไม่คำตอบคือไม่มีเจตนาฆ่า เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าการโยนโยน ผู้ตายลงไปทิ้งในอ่างเก็บน้ำนั้นเป็นการฆ่า เพราะเขาเข้าใจว่าผู้ตายถึงแก่ความตายไปแล้ว นะครับดังนั้นองค์ประกอบในด่านที่สองไม่ผ่านพอไม่ผ่านด่านที่สามก็ไม่ต้องวินิจฉัยนะครับเพราะถือว่าเขาไม่มีความผิดนะครับ อย่างไรก็ตามการที่จำเลยที่หนึ่งนำผู้ตายไปโยนทิ้งในอ่างเก็บน้ำนั่น ต้องถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาท นะครับเมื่อการกระทำโดยประมาทของจำเลยที่หนึ่งเป็นผลโดยตรงให้ผู้ตายในคดีนี้ถึงแก่ความตาย ดังนั้นจำเลยที่หนึ่งจึงต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ข้อเท็จจริงในคดีนี้จะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับกับคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งสี่สี่ทับสองห้าสี่ห้า ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือกรณีการข่มขืนศพ ข้อเท็จจริงในฎีกาที่จำเลยข่มขืนศพนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่า ผู้อื่น ในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรานั้นไม่มีแล้วเนื่องจาก คนที่ถูกข่มขืนนั่นแหละเขาถึงแก่ความตายไปแล้วสภาพบุคคลของเขาสิ้นไปแล้วจึงไม่อยู่ในคำว่าในความหมายของคำว่าผู้อื่น นะครับมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูดีๆหากข้อเท็จจริงในฎีกานี้ออกเป็นข้อสอบนะครับ มันจะมีความผิด อื่นที่เพื่อนๆต้องตอบ แม้ประเด็นหลักจะเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกาก็ตาม ฎีกานี้ก็ตามนะครับแต่มันยังมีประเด็นอื่นที่เพื่อนๆต้องตอบให้ครบ นะฮะ หากฎีกานี้ออกเป็นข้อสอบนะครับการที่จำเลยที่หนึ่งพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้ตายโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายจนหมดสติ นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะฮะว่า ประเด็นหลักเราต้องตอบก่อน ส่วนประเด็นรองเนี่ยเราอาจต้องตอบไปภายในภายหลังไม่งั้นคำตอบของเราจะวกไปวนมานะครับ ฎีกานี้การที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้ตายโดยใช้กำลังประทุษร้ายเราต้องตอบแล้วว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานพยายามข่มขืน หากผู้ตายในคดีนี้มีอายุ สมมุติว่า ยี่สิบสอง ปี การกระทำของจำเลยก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคแรกนะครับประกอบมาตรา แปดสิบ นะฮะประเด็นต่อมาก็คือ การกระท ของจำเลยที่หนึ่งนั้นน่ะจะถือว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชวิอนุหนึ่งหรือไม่ คำตอบก็คือข้อเท็จจริงในคดีนี้ยังไม่ชัดเจน เนื่องจากการที่ผู้ตายสลบในขณะนั้นจะถือเป็นเป็นยุติว่า ผู้ตายได้รับอันตรายสาหัส ยังไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือไม่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชวิวรรคสองแน่นอนเพราะความตายของผู้ตายไม่ได้เป็นผลโดยตรงมาจากการถูกข่มขืน ถูกพยายามข่มขืนนะครับ แต่เป็นผลโดยตรงมาจากการที่ จำเลยที่หนึ่งนำผู้ตายโยนทิ้งในอ่างเก็บน้ำดังนั้นจึงไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชวิแน่นอน ประเด็นต่อมาจำเลยมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบห้าด้วย นะฮะและมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดคือกระทำอนาจารและหน่วงเหนี่ยวกักขังตามมาตราสามร้อยสิบด้วยนะครับ อย่างนั้นเราต้องตอบให้ครบ นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับการกระทำของจำเลยในส่วนนี้ถือเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบแต่ถือว่าต่างกรรมต่างวาระกับที่ จำเลยที่หนึ่งนำผู้ตายไปทิ้งลงในอ่างเก็บน้ำอันเป็นความผิดตามสองเก้าหนึ่ง นะครับกรณีนี้จะต่างกรรมกันอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาและก็ตอบให้ครบนะฮะการการที่เราฝึกนะครับฝึกคิดอ่านฎีกาเสร็จปั๊บเราลองฝึกคิดว่าหากข้อเท็จจริงตามฎีกาที่เราอ่านเจอนั่นน่ะออกเป็นข้อสอบเราจะต้องตอบอะไรบ้าง นะครับแล้วเพื่อนๆจะมองเห็นภาพนะครับในส่วนของผู้เสียหายนะครับ ถามว่าคดีนี้ใครเป็นผู้เสียหาย คำตอบก็คือ ข้อเท็จจริงตามฎีกาดังกล่าวต้องถือว่าผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายถึงตาย นะฮะ จนไม่สามารถจะจัดการเองได้มันก็เข้าเงื่อนไขของวิอาญามาตราห้าอนุสอง ดังนั้นผู้บุพการีผู้สืบสันดานหรือสามีของผู้ตายซึ่งเป็นหญิงที่ตายนั้นนะ มีอำนาจจัดการแทนได้ นะครับทั้งหากคดีนี้เป็นอัยการพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดีแล้วแล้วก็ ผู้มีอำนาจจัดการแทนตามมาตราห้าอนุสองนั้น มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องนะฮะตามวิอาญามาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนได้ นะฮะอันนี้ก็จะอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ เดี๋ยวหากมีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่น่าสนใจผมก็จะเอามาลงไว้ให้แล้วก็จะวิดีโอติวไว้ให้นะครับส่วนฎีกานั้นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลงไว้ให้เพื่อนๆอีกทีขอบพระคุณมากครับ